ไว้ด้วยครับ ขออนุญาต
ผมไม่อนุญาตครับ ผมผมไม่อนุญาตเพราะเห็นว่า พอสมควร ตามอำนาจหน้าที่ของประธานครับ ผมไม่อนุญาตถ้าพูดถึงเรื่องนับนับองค์ประชุมก่อนแล้วผมจะอนุญาต นะครับ ไม่อนุญาตนะถ้าพาดพิงท่านอาจารย์ด้วยความเคารพนะครับผมให้อาจารย์พูดทั้งสองครั้งแล้วแต่ว่าถ้าพาดพิงไปอีกเดี๋ยวเขาก็ชี้แจงผมไม่อนุญาตแล้วครับอาจารย์กรุณานั่งลงครับ กรุณาครับครับ ครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงครับพริษฐ์ วัชรสินธุครับ
พาดพิงในทางที่เสียหายนะครับ ถ้าไม่เสียหายผมไม่อนุญาตเช่นเดียวกันครับ ผมฟังดูนะครับยังไม่เห็นว่าเรื่องเสียหายเอาดูดูผมจะฟังดูถ้าเรื่องเสียหายพูดได้ถ้าไม่เสียหายผมอนุญาตเชิญครับ
ได้ครับท่านประธานขอใช้สิทธิพาดพิงครับเพราะว่าเมื่อสักครู่มีการพูดถึงว่าอาจจะมี
พาดพาดพิงผมบอกแล้วนะครับไม่ใช่ชี้แจงกลับไปมาพาดพิงในทางที่ท่านเสียหาย ครับอ่าเชิญครับ
จะอธิบายท่านประธานครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับผมในฐานะผู้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญครับเมื่อสักครู่มีการพาดพิงว่าอาจจะมีบุคคลบางท่านที่เสนอร่างแล้วไม่ได้หวังผลให้ผ่านจริง ก็สามารถตีความได้ว่าคงครอบคลุมถึงผู้เสนอบางรายนะครับดังนั้นผมขอชี้แจงสั้นๆสองประการนะครับท่านประธานประการที่หนึ่งนะครับในฐานะผู้เสนอผมยืนยันนะครับว่าเสนอร่างกฎหมายอะไรก็อยากจะให้สำเร็จผล
อ่าโอเค
และความจริงแล้ววันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้มีเพียงแค่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผมเสนอเท่านั้นที่เข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมรัฐสภาแต่มีร่างแก้ไขอีกฉบับหนึ่งด้วยเช่นกันซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าผู้เสนอร่างดังกล่าวและผู้ร่วมเสนอร่างร่างดังกล่าวก็ไม่ได้มองถึงปัญหาเรื่องของ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแต่อย่างใดถึงมีการเสนอร่างดังกล่าวเข้ามานะครับดังนั้นอันนี้ขอใช้สิทธิพาดพิงและก็ยืนยันครับว่า
สิทธิพักพิงนะครับครับโอเคครับครับ
หวังผลสำเร็จแน่นอนและก็
ครับ
มีความประหลาดใจที่
ครับครับจบนะครับ ครับเนื่องจากเราใช้เวลารอ
ท่านประธานครับ
นานพอสมควรแล้วผมขอนับองค์ประชุมเลยนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับขอขออนุญาตนิดนึงครับ
ครับ
ท่านประธานครับผม
ผมผมไม่อนุญาตแล้วครับ ประธานบอกอภิปรายพอสมควรเรื่องแค่นับองค์ประชุมเนี่ย จะอภิปรายกัน ขนาดไหนก็นับองค์ประชุมครบ ก็ประชุมต่อ ถ้าไม่ครบก็ต้องยุติการประชุมก่อนเท่านั้นแหละครับนะครับท่านจะใช้สิทธิ์โดย
ท่านประธานครับ ถามเรื่องระเบียบวาระครับท่านประธานเพราะว่าพรุ่งนี้มีบรรจุระเบียบวาระไว้ด้วยครับขออนุญาต
ผมผม ผมไม่อนุญาตครับ ผมผมไม่อนุญาตเพราะเห็นว่า พอสมควร ตามอำนาจหน้าที่ของประธานครับ ผมไม่อนุญาตถ้าพูดถึงเรื่องนับนับองค์ประชุมก่อนแล้วผมจะอนุญาต นะครับขอให้ ลงมติได้ครับ ขอให้ลงมติ ขอให้ลงมติเสียบัตรนะครับก็ถือว่าเป็นมติว่าครบหรือไม่ครบเสียบัตรได้ครับ เมื่อเสียบัตรทุกครบทุกท่านแล้วยังครับ
ผมประท้วงท่านประธาน
ครับเมื่อครบถ้วนแล้วขอแสดงผลครับ
ท่านประธานผมประท้วงท่านประธานครับ
ผมไม่อนุญาต
มันเป็นสิทธิ์ของ
ท่านประธานครับ
เพราะกำลังนับองค์ประชุมถ้าจบแล้วผมจะอนุญาต
ผมครับ
ผมเป็นสิทธิ์ผมก็อนุญาตให้แต่ต้องแสดงผลของการนับคะแนนก่อน อาเชิญครับแสดงผลครับ
ท้วงท่านประธาน
อาครับแสดงครับครับตอนนี้ ผู้มาแสดงตนเพื่อเข้าประชุม สองร้อยสี่ท่าน ก็ถือว่า ไม่ครบองค์ประชุมนะครับเพราะฉะนั้น
เกิดมาเพิ่งเห็น
ต้อง
รัฐบาลล่มองค์ประชุมตัวเอง
ต้องปิด การประชุมไม่สามารถดำเนินการประชุมต่อไปได้เพราะฉะนั้นผมจึงขอ เลิกการประชุมในวันนี้และขอนัด ประชุมใหม่ นะครับในวันพรุ่งนี้ เวลา เก้าจุดสามศูนย์ น เมื่อท่านมาแล้วกรุณาลงชื่อถ้าครบก็ดำเนินการต่อไปครับเวลา เก้าจุดสามศูนย์ น ครับมา ลงชื่อ